มาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวพี่จะยิงให้ร่วงเลย มา น้องสาว น้องสาว น้องสาวเว้ย ไอ้น้องใจเย็นน้อง น้องใจเย็นน้อง ไอ้น้องใจเย็น ไอ้น้องใจเย็น น้องใจเย็นน้องใจเย็น มาเหอะตรงนี้ ครับ แอคทำไมครับแอคทำไม